เฉลยข้อ back and front นะ ของบทที่ห้านะครับที่เกี่ยวกับเรื่อง list ก็มาดู โจทย์กันก่อนนะครับ โจทย์เขียนไว้อย่างนี้นะครับจะมีข้อมูลที่เข้ามาเนี่ยนะครับอยู่สามชุดด้วยกัน นะฮะชุดที่หนึ่งนะครับถ้าดูตัวอย่างตรงนี้นะก็จะเป็นสีแดงเนี่ยนะครับ ชุดที่หนึ่งเนี่ยตัวแรกจะบอกว่าเดี๋ยวจะมีกี่ตัวตามมาครับอย่างเช่นบอกตรงนี้เลขสี่ก็จะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวมีสี่ตัวตามมานะ นะครับเนี่ยเดี๋ยวมีสี่ตัวตามมานะครับก็คือตัวเลขสี่ตัวนี้ เสร็จแล้วหนึ่งชุดชุดที่สองจะเป็น list ที่เรียงไปเรื่อยๆแบบนี้ นะครับเรียงไปเรื่อยๆแบบนี้ นะ แล้วก็ชุดที่สามนะครับก็จะ เป็นข้อมูล อันนี้ชุดที่สองนี่ข้อมูลก็จะเรียงเรียงเอ่ออยู่บนบรรทัดเดียวกันนะคั่นด้วยช่องว่าง ชุดที่สามก็จะเป็นข้อมูลแต่ละตัว ตัวละบรรทัดนะไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเจอตัวสุดท้ายซึ่งเป็นเลขลบ นะครับก็สามชุด นะเขาก็บอกว่า ถ้าเราเอาไอ้ข้อมูลที่ไล่เรียงมาเรื่อยๆครับอย่างถ้าดูอย่างเงี้ยข้อมูลจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าครับ ตัวเลขแต่ละตัวที่เข้ามาเนี่ยนะครับเราจะใส่ เป็นเราจะไปสร้าง list ใหม่ list หนึ่งนะครับโดยการเพิ่มข้อมูลใน list เนี่ยจะอยู่ในรูปแบบของการต่อท้าย list เพิ่มด้านหน้า list ต่อท้าย list เพิ่มด้านหน้า list ต่อท้าย list เพิ่มด้านหน้า list back and front นะครับนะ back แล้วก็ front back แล้วก็ front แบบนี้นะครับนะก็คืออย่างเช่นอย่างเงี้ยก็คือหนึ่งเนี่ย ต่อที่ท้าย list ก่อนก็เริ่มด้วย list ว่างนะครับหนึ่งต่อท้าย list สองเพิ่มด้านหน้า list สามต่อท้าย list สี่เพิ่มด้านหน้า list ห้าต่อท้าย list สิบเอ็ดต่อท้าย list อย่างเงี้ยไล่ไปเรื่อยๆครับแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยจะได้ list อะไร นะนี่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 คือโจทย์เขาเท่านั้นเองนะครับ เอ่อวิธีแก้ปัญหาอันนี้จะง่ายหน่อยนึงนะถ้าเราเอาไอ้เจ้าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะครับมาสร้างเป็น list list หนึ่งก่อนนะเรียงตามลำดับที่เราอ่านเข้ามาแหละนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้าแล้วก็ยี่สิบเอ็ดไปเรื่อยๆนะแล้วค่อยเอาข้อมูลชุดนั้นนะครับ หยิบทีละตัวมาแล้วค่อยมาต่อ back and front นะนะครับ back and front ใน list ใหม่ นะจะมีระเบียบมากกว่า นะครับถ้าถ้าเกิดเรามัวแต่อ่านอ่านอันนี้ปั๊บแล้วแทรกเลยอ่านนี้ปั๊บแล้วแทรกเลยจะยุ่งนิดหนึ่ง นะเพราะรูปแบบของ loop ตรงนี้มันจะไม่เหมือนกัน นะครับเราทำให้เราต้องเสียเวลามานั่งเขียนโปรแกรมแทรกเนี่ยนะครับหรือโปรแกรม back and front ตรงนี้นะครับในสามที่ด้วยกัน นะครับถ้าอย่างนั้นเราเราสร้างให้เรียบร้อยก่อน นะแล้วก็หยิบรวดเดียวครับแล้วก็มา back and front ใน list ใหม่ทีหลัง อย่างนี้จะง่ายกว่า นะครับอ้าวเพราะฉะนั้นเราเริ่มด้วยการอ่าน list ในชุดสีแดงก่อนนะครับเราก็ตั้งเออเรามี list ผลลัพธ์นะครับที่ list ตัวตัวที่เราจะอ่านมาเก็บไว้เก็บไว้ก่อนนะครับเช่นตั้งชื่อว่า D ก่อนก็แล้วกันนะครับแล้วงวดนี้เราก็ลุยอ่าน นะลุยอ่าน list สีแดงเข้ามานะครับนะโอเคก็ลุยอ่านนะครับก็ต้องกี่อ่านกี่ครั้งอ่ะ อ่านกี่ครั้งก็อ่านเท่ากับตัวแรกที่อ่านใช่ไหมครับอ่านเราจะเขียนตรงนี้ก็ได้นะครับ เขียนตรงนี้มาเลยก็ได้นะครับก็ไม่ผิดอะไร เห็นไหมครับนะก็คือมาถึงบรรทัดนี้ปั๊บเนี่ยเขาก็จะ input นะครับไปเปลี่ยนเป็น int นะครับแล้วก็ยัดลงไปใน range ก็กลายเป็นว่าจะอ่านเท่านั้นครั้งนะอ่ะตอนนี้เรียบร้อยปั๊บเนี่ยนะครับเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ ต่อเข้าไปได้เลยนะครับแต่นี่ความจริงแล้วเนี่ยถ้าเราดูดีๆทุกอันเนี่ยเวลาปิ้นออกมาตรงนี้นะครับมันเป็น int นะเป็น int นะครับเห็นไหมมันไม่ได้มีเอเอเอฟันหนูครอบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องแปลงเป็น int ด้วยนะนะครับเราต้องแปลงเป็น int ด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ d append นะครับแล้วก็ int แล้วก็อ่านเข้ามาแล้วก็ยัดเข้าไปนะครับวันนี้วงเล็บไม่ครบเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราก็อ่านเข้ามา เปลี่ยนเป็น int แล้วก็ append เข้าไปใน d นะครับเรียบร้อย ชุดที่หนึ่งเรียบร้อย นะครับ อ่ะตอนนี้มาดูชุดที่สองนะ เออชุดที่สองเนี่ยเราอ่านเข้ามาเก็บก่อนใช่ไหมนะครับโดย split ให้เรียบร้อย ครับพอ split ตรงนี้ปั๊บเดี๋ยวจะเป็น list of string list of string เราต้องหยิบแต่ละตัวใน c ใน x เนี่ยนะครับนะมาแปลงเป็น int แล้วก็ append ลงไปใน d นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง for ละสำหรับแต่ละ element ที่อยู่ใน x นะครับนะ d ออกเอามาเปลี่ยนเป็น int แล้วก็ยัดใส่ d นะครับก็เสร็จอีกวงหนึ่งเรียบร้อย นะครับนะอันนี้เป็น list of string หยิบทีละตัวมา แปลงเป็น int แล้วก็ append ใส่ d นะครับ เสร็จ อันสุดท้ายนะครับอันนี้คืออันนี้คือเสร็จแล้วชุดสีฟ้านะครับอันสุดท้ายคือชุดสีม่วงตรงนี้นะชุดสีม่วงเนี่ยนะครับมันอ่านไปเรื่อยๆนะจนกระทั่งเจอลบหนึ่ง เห็นไหมดูคำพูดสิครับอ่านไปเรื่อยๆจนกระทั่งเจอลบหนึ่ง นะครับอ่านแล้วก็เพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นจนกระทั่งเนี่ยว่าเราก็ต้องใช้เหมือนกับเป็น while loop อะเพราะเราไม่รู้จำนวนวงวนแน่นอน นะครับไม่เหมือนข้างบนเนี่ยเรารู้แน่นอนว่าสี่ สี่ สี่บรรทัด ตรงนี้เราจะไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ while loop นะครับวิธีเขียน while loop ก็อาจจะง่ายสุดๆก็เขียนเป็น while true คือทำไปเรื่อยๆก่อนนะทำไปเรื่อยๆจะทำอะไรล่ะก็อ่านเข้ามาใช่ไหมครับอ่านเข้ามา โอ้ไม่ได้เราเร็วไปเนาะเราก็ต้องอ่านเข้ามาเก็บก่อน นะครับอ่านเสร็จปั๊บเก็บปั๊บแล้วเช็คก่อนเขาเป็นลบหนึ่งหรือเปล่านะถ้าใช่เนี่ยเรารู้ว่าใช่แน่ๆเราก็เบรกออกไปนะถ้าไม่ใช่นะครับเราก็เอาไอ้เจ้า d ที่เรา อ่านเข้ามาเนี่ยนะครับยัดลงไปใน list d นะ e ที่อ่านเข้ามาเนี่ยนะครับเนี่ยยัดลงไปใน list d เห็นไหมครับนะแล้วก็แน่นอนครับก่อนจะกลับขึ้นไปนะก็เราก็กลับก่อนแบบก็ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรละนะครับเพื่อกลับขึ้นไปปั๊บเนี่ยก็ไปอ่านใหม่อีกมาอ่านปั๊บแล้วก็ตรวจสอบอีก นะครับตรวจสอบเสร็จปั๊บก็ append แล้วก็กลับขึ้นไปใหม่อีกแล้วก็ตรวจสอบอีกวนเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับนะเพราะมัน while true อย่างว่าหมุนไปเรื่อยๆใน while true มี if break เราก็ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมันก็ต้องออกมาข้างนอกแน่นอนนะครับบางคนอาจจะไม่ชอบเขียนอย่างนี้นะครับถ้าไม่ชอบเขียนอย่างนี้เราก็เขียนอย่างนี้แทนนะครับก็ไปอ่านไว้ข้างนอกไปอ่านมาก่อนเลยหนึ่งหนึ่งตัวตัวแรกนะครับอ่านเสร็จแล้วก็ถามว่านะตราบเท่าที่ e นะครับยังไม่เท่ากับลบหนึ่งก็แสดงว่ามีข้อมูลนะครับ e ไม่เท่ากับลบหนึ่งเรามีข้อมูลแล้วก็ append เข้าไปใช่ไหมพอเรา append เสร็จปั๊บเนี่ยนะครับเราก็อ่านตัวใหม่ นะก่อนที่จะหมุนกลับขึ้นไปข้างบนครับเพราะฉะนั้นอ่านมาหนึ่งตัวยังไม่เป็นลบหนึ่งก็ append เข้าไปนะครับแล้วก็อ่านใหม่นะแล้วก็กลับขึ้นไปอีกนะครับเมื่อไหร่มันเท่ากับลบหนึ่งเมื่อไหร่มันเท่ากับลบหนึ่งแล้วมันก็ออกมาข้างนอกออกมาที่บรรทัดสิบเอ็ดตรงนี้ก็เรียบร้อยเอาพอถึงบรรทัดสิบเอ็ดปั๊บเนี่ยตรงนี้เราก็ต้องมานั่งอะไร back and front และ back and front back and front นะครับจะทำยังไงนะครับก็เรารู้ว่าถ้าเราดูดีๆนะครับมันก็จะเราก็จะพบว่าเออเราหยิบตัวแรกเรา back หยิบตัวที่ index ศูนย์เรา back index หนึ่งเราก็ front index สองเราก็ back index สามเราก็ front ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจะพบว่าไอตัวตัว index คู่เนี่ยนะครับคือทำ operation append นะส่วน index คี่ก็ทำ operation insert ไว้ที่ตำแหน่งศูนย์นะครับก็แค่นี้นะเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ for loop ง่ายสุด แต่ก่อนอื่นก็เตรียมผลลัพธ์ไปก่อนก็แล้วกันนะครับ out นะครับอ่าแล้วเราก็ for i เลยนะแล้วเราก็เอา i เนี่ยมาใช้เป็นประโยชน์นะในการตรวจสอบว่าเป็น index คู่หรือ index คี่นะครับแล้วก็หยิบข้อมูลมาด้วยนะครับอ่าก็เป็น for i in range ของปริมาณข้อมูลของ d ครับนะเรียบร้อยนะหลังจากนั้นก็ if เล็กน้อยนะครับว่าถามว่าเป็นคู่หรือเป็นคี่ครับถ้าเขาเป็นคู่เราก็ append ใช่ไหมครับนะ append เข้าไปใน out แล้วก็หยิบเอา d ตัวที่ i นะเพราะตอนนี้ i เราคิดจะเป็น index ของ d แล้วแล้วก็หยิบไปเรื่อยๆๆๆนะครับแต่ละอันก็รู้ว่าเป็นคู่เป็นคี่นะครับโอเคแล้วถ้าไม่ใช่นะครับเราก็อ๋อแต่นี้ append มันต่อท้ายจริงไหม append ต่อต่อท้ายนะครับเราต้องการแทรกด้านหน้าก็ insert นะครับ insert ที่ตำแหน่งศูนย์นะครับของค่าของ di โอเคก็เสร็จนะแล้วเสร็จแล้วเราก็สุดท้ายแล้วเราก็พิมพ์เอาเรียบร้อยหมดครับอ่าก็มีเท่านี้มั้งนะก็เดี๋ยวดูก่อนก็กันอาจจะมีอะไรผิด list ทำไปนะครับ ลองเอาอันนี้เลยโอเค paste เข้าไปแล้วก็ปุ๊บนะครับถูกไหมล่ะอืมนะยี่สิบสองยี่สิบสี่นะครับโอเคก็คงไม่มีอะไรผิดละนะอืมอ่าอันนี้ก็จะมีประเภทแบบแปลกๆนะครับบางอันอันนี้ไม่มี list ลองดูสิว่าถ้าไม่มี list เกิดอะไรขึ้นอ๋อนี่ไม่มี list ก็ต้องกดเข้าไปนะนี่นี่ในนี้ไม่มันมันมันมีนะเออก็โอ้ผิดนะก็ต้องอย่างนี้ก่อนแล้วก็โอ้โอเคเอ่อคือการกรอกข้อมูลต้องกรอกสามช่วงเอากรอกอันนี้ก่อนก็แล้วกันกรอกอันนี้ก่อนนะครับอ่ะกรอกอันนี้ก่อนตึ๊กเรียบร้อยเรากดเคาะทีนึงนะครับแล้วเคาะ blank ทีนึงนะครับคือ list ชุดสีฟ้าไม่มีแล้วก็เคาะอีกทีลบ list ชุดสีม่วงก็ไม่มีนะครับในสุดก็ได้อ๋อหกสี่สองหนึ่งสามหนึ่งสามห้า โอเคนะก็ถ้าเป็นกรณีนี้ไม่มีหมดเลยนะครับชุดสีแดงก็ไม่มีนะครับสีฟ้าก็ไม่มีมีแต่สีม่วงนะครับก็ลองดูครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะก็ลองรันดูนะครับสีแดงก็ไม่มีอ่าสีฟ้าไม่มีนี่เคาะ enter เลยนะครับแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอะไรเงี้ยนะแล้วในสุดท้ายปิดท้ายด้วยลบหนึ่งฟึกเสร็จนะครับก็เป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม ห้า นี่เพลิน สี่ สอง หนึ่ง สาม ห้า นะครับอันนี้เพลินเราเราคีย์ไม่ไม่ครบเท่านะนะครับ อ่ะก็เสร็จเรียบร้อยนะครับอ่าก็เท่านี้เอง ไปส่ง บางคนเนี่ยก็อาจจะพยายามหาทางลัด นะหาทางลัดนะครับว่าเอ๊ะมันมีความสัมพันธ์กันไหมเนี่ยนะครับระหว่างระหว่างหลังจากที่เราได้ list เรียบร้อยแล้ว นะเราได้ list เรียบร้อยแล้วนะครับเราลองดูนะครับลองดูนะว่าว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับส่วนผมกรอกนี้นะครับ กรอกนี้นะครับเริ่มด้วยสักสี่ตัวก่อนนะครับแล้วก็กรอกศูนย์ หนึ่ง สอง สามอ่านะครับต่อไปผมกรอกสี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใช่ไหมฮะ ครับแล้วต่อเก้านะครับสิบ สิบเอ็ดนะแล้วลบหนึ่งแล้วกันนะครับปุ๊บอ่าดูนะครับ นะบางคนเห็นอย่างนี้เนื่องจากผมจงใจจะ เขียนให้มันให้มันเอ่อเริ่มจากเลขศูนย์ไล่ไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ปรากฏอยู่ใน list D นะ list D ของเราเนี่ยนะครับนะก็จะเรียงจากศูนย์ถึงสิบเอ็ดจริงไหมนะถ้าปรากฏว่าดูที่ out สิครับมันจะกลายเป็นดูเลยครับเลขคู่เนี่ยอยู่ด้านหลังใช่ไหมครับเลขคี่อยู่ด้านหน้าแต่ reverse นะเออถ้าเราถ้าเราเห็นสังเกตอย่างนี้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ต้องดูว่าปริมาณเลขคู่เลขคี่ด้วยนะครับแต่คิดว่าคงเหมือนกันอลองดูก็ได้นะครับลองเหมือนคีย์เหมือนเมื่อกี้นี้นะครับแต่งวดนี้เราจะคีย์สักสิบเอ็ดตัวได้สิบ สิบเมื่อกี้คีย์ศูนย์ถึงสิบเอ็ดจะมาสิบสองตัวนะงวดงวดนี้ขอคีย์สิบตัวนะครับจำนวนจำนวนตัวอักษรจำนวนข้อมูลมันจะได้ต่างกันนะเป็นคู่หรือเป็นคี่เนี่ยนะครับลองดูนะครับว่าจะมีความสัมพันธ์เหมือนกันไหมนะครับก็รันแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ศูนย์ หนึ่ง สอง โอ้ โอ้โอ้โอ้ถ้าอย่างนี้มัน ศูนย์นะครับศูนย์นี่คือไม่มีข้อมูลนะนี่ชุดแรกไม่มีข้อมูลนะครับชุดที่สองมีข้อมูลตัวเดียวคือหนึ่งนะครับอันนี้ผมคีย์ผิดไปแล้วถ้าอย่างนั้นนะครับโอเคเออเออ นะคีย์ผิดคีย์ผิดไปแล้วนะครับงั้นไม่เป็นไรขอขอเริ่มใหม่ก็แล้วกันนะครับอ่ะเอาใหม่นะครับชุดแรกมีสักอันนี้สักสี่ตัวนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับต่อไปก็เอ่อสี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับแล้วก็ เก้า นะแล้วก็สิบแล้วก็ลบปึ๊กอ่านะครับเห็นไหมฮะก็จะเป็นดูเลยครับเลขคู่อยู่ด้านหลังนะครับเลขคี่ reverse อยู่ด้านหน้านะครับนะก็ถ้าเราเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับความจริงตรงนี้เราก็แทบไม่ต้อง เราก็ลบมันทิ้งไปได้เลยนะจริงไหมนะครับมันก็จะเท่ากับเอ่อ นะก็จะเป็นอย่างนี้ครับเอ่อชุดคี่ใช่ไหมครับชุดคี่นะครับอันนี้คืออันนี้คือ เลขคี่ตำแหน่งคี่จริงไหม ตำแหน่งคี่นะครับ D เอาตำแหน่งคี่มานะครับแล้วก็ reverse นะ reverse นะครับ อ่าใช่ไหมครับนะเพราะว่าเพราะว่า d นี่คือ list จริงไหมเพราะอย่างนี้มันคือ slice ของ list slice ของ list ได้อะไรได้ list นะเพราะฉะนั้นเราก็มา slice อีกครั้งหนึ่งแต่เป็น reverse นะครับเรา list ที่ว่าเนี่ยมาโปะกับนะครับโปะกับเอ่อ d ใช่ไหมครับที่เป็นตำแหน่งคู่ นะโอเคนะครับอันนี้เป็นข้อสังเกตเท่านั้นเองนะครับก็จริงๆแล้วไม่ควรจะมานั่งคิดอย่างนี้นะเสียเวลาแล้วมีโอกาสพลาดเยอะนะครับถ้าไม่มั่นใจจริงๆนะลองดูนะครับว่าจริงไหม นะครับ ยี่สิบสี่ใช่ไหมตัวสุดท้ายนะลองส่งก็ได้